ลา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 ฮ่าฮ่าว้าว อุลตร้าแมน ว้าว อุลตร้าแมน ไดโนเสาร์ดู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  ดูดูว้าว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  ดูมันเดินสิฮ่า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  ไปเจ้าข้าว ดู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 เอ๊ะแต่ควายสีชมพูว้าฮ่าฮ่าฮ่า ไปก็ซิล่าดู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  ฮิฮิว้าวฮ่าฮ่า ไปไอรอนแมนดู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 
எப்படி போயிட்டு இருக்கு ப்ரூஸ்?
ดูดูดูอ้าว มาแล้วโห พร้อมไปลุยแล้วนี่ดูฮ่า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 ดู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 ฮู โห ไป ดูฮัก จิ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  ว้า ฮ่าฮ่า โว้ แมมมอสโอ้ โหคุยเดอะฮักเลยเห็นไหมฮ่าฮ่าฮ่า แรงมันเยอะมากเลยยูฮูยูฮูยูฮู บายยูฮูกวางโอ้โห มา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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอ้โหมันกลัวมันกลัวนะ กลัวสัตว์อื่นนี่ ฮิว้าฮ่า ฮ่าฮ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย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 